คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชค พารวยสวัสดีสมาชิกนะครับ FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษนะครับปกติแล้วก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่28นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่27นะครับตัวเลขแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับแอดมินก็ไม่ได้ลงนะครับเมื่อวานนะครับก็ติดภารกิจนะครับ เมื่อวานก็ลงให้แต่2ตัวนะครับผมพี่น้อง2ตัวเมื่อวานให้เด่น0กับ3นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับที่แอดมินชอบเมื่อวานก็คือเด่น0รูด0นะครับสำหรับเม็ดเดียวเมื่อวานนะครับก็ ถ้าลงก็โอเคนะครับในรอบนะครับผม ในรอบแรกเลยนะครับในรอบพิเศษนะครับออก707นะครับเมื่อวานนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ สำหรับตัวรองเมื่อวานที่แอดมินให้ไปนะครับเมื่อวาน2ตัวนี้รูดนะครับก็มี3กับ0นะครับ สำหรับ3นะครับก็จะมาในรอบเฉพาะกิจนะครับมา36นะครับ สำหรับ0ก็จะมา070นะครับ มาในรอบเฉพาะกิจมาก่อนเพื่อนเลยนะครับได้เฮตั้งแต่รอบแรกนะครับเมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะทำไปตามนะครับพามาเจาะสูตรนะครับจะเจาะสูตรเน้นรอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนี่นะครับ จะพามาเจาะหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเอาเฉพาะรอบเฉพาะกิจเอาเฉพาะรอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษจะเจาะหลัก10นะครับ หลัก10แล้วหลัก10ล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับบนนะครับเอาเป็นตัวเด่นนะครับทำตามสูตรนี้เลยนะครับพลาดยากนะครับผมสำหรับปกตินะครับจะเจาะหลักหน่วยนะครับ เลขล่างนะครับ เจาะหลักหน่วยเลขล่างนะครับแล้วก็เจาะนะครับ หลักหน่วยหลัก10นะครับนี่นะครับหลัก10มาแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ ในรอบนะครับ ในรอบ VIP นะครับจะเจาะหลักหน่วยนะครับผมนี่นะครับรวม4นอยนะครับเฉพาะกิจด้วยนะครับก็จะเจาะหลัก6เป็นเลขหน่วยนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับที่เจาะไปแอดมินทำให้ดูนะครับก็พลาดยากนะครับผมเจาะหลักหน่วยหลัก10นะครับ ของแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับเมื่อวานนะครับก็เข้านะครับผมพี่น้อง ก็ไม่ได้ทำให้ สูตรแบบนี้ให้พี่น้องรับชมนะครับก็เพิ่งเอามาพี่น้องรับชมนะครับเป็นสูตรนะครับผมพี่น้องเราวันหลังแอดมินจะทำนะครับอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้นะครับผมพี่น้อง ว่าสูตรเราได้มายังไงนะครับ ก็จะมีหลักหน่วยนะครับหน่วยล่าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลัก10ล่างตัวนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลัก นะครับ หน่วยล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลัก10บนนะครับอันนี้ก็หลักหน่วยล่างครับเลข6คู่นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็จะลงในตารางนะครับก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมกับสูตรตารางนะครับในงวดวันที่28นะครับผมว่าผมได้ตัวไหนมาบ้างนะครับก็จะมาแบ่งปันสูตรนะครับผมพี่น้องสูตรแม่นๆนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมที่รับชมไปเมื่อกี้นะครับผมคือสูตรเจาะนะครับสูตรเจาะนะครับหลักหน่วยหลัก10นะครับผมแล้วก็หลักร้อยนะครับ เจาะออกมานะครับผมตัวเลขเด่นที่ได้นะครับมีเลข4นะครับมีเลข0แล้วก็มีเลข7มีเลข6มีเลข8มีเลข1นะครับ พลาดยากนะครับผมสูตรนี้นะครับก็มาแบ่งปันสูตรนะครับพี่น้องท่านไหนก็สามารถเอาไปคัดลอกชมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะมาบอกสูตรนะครับผมพี่น้องก็พลาดยากนะครับ สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะครับผมให้เด่นอยู่ที่4นะครับ จะเอาเด่น4นะครับ จะเอาตัวเด่นตัวนี้นะครับผมของนอยรัฐบาลนะครับเป็นตัวตั้งนะครับผมพี่น้องนี่นะครับผมตัวตั้งนะครับพรุ่งนี้ก็คอยรับชมกันเลยนะครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับเป็นตัวตั้งนะครับผมจะเป็นเลขเด่นนะครับจะเอาหลักหน่วยนะครับ ในรอบปกตินะครับ หรือว่านอยรัฐบาลนะครับเป็นตัวตั้งนะครับสำหรับเจาะเน้นรอบนะครับแอดมินก็จะเน้นรอบให้อีกสำหรับตัวเด่นคือเน้น4รูด4นะครับ เอา4เป็นตัวตั้งนะครับในรอบปกตินะครับพี่น้องก็ลองทำดูนะครับผม สังเกตดูนะครับในแต่ละวันนะครับ ก็จะได้เลข4นะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับที่จะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับ สำหรับเน้นรอบนะครับแอดมินก็จะให้อยู่ที่นะครับ หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับหน่วย10นะครับหลัก10นะครับได้10ได้7นะครับ แล้วก็แอดมินก็จะเอาปากกานะครับวงกลมนะครับตัวเด่นให้นะครับ นี่นะครับ รอบนี้จะยังอยู่ที่7นะครับสำหรับ7ก็จะมี73นะครับ79นะครับ57แล้วก็71นะครับตัวเด่นก็จะเป็น นี่นะครับ57 73นะครับ สำหรับตัวเด่นในรอบ พิเศษนะครับสำหรับ 79 กับ 71 ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาไปกันต่อนะครับในรอบปกตินะครับจะยั้งให้อยู่ที่นะครับผม4นะครับ ตัวเด่นเราเลยนะครับ4นะครับก็จะมี 4 3 4 1 5 4 แล้วก็ 6 4นะครับตัวเด่นก็จะเป็น 4 3นะครับแล้วก็ 4 1นะครับ สำหรับ 5 4 กับ 6 4 ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ มาดูกันต่อในรอบ VIP นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเจาะหลักหน่วยนะครับ เอาหลักหน่วยเป็นตัวตั้งนะครับผมวันนี้จะเอาหลักหน่วยเป็นตัวตั้งนะครับ เมื่อวานนะครับเอาหลักหน่วยหน่วยก็มาเลขบนนะครับอันนี้เน้นบนนะครับ เน้นบนนะครับ1นะครับเมื่อวานเห็นไหมครับ2 8 2นะครับผม82นะครับเอามาออก62นะครับผมเห็นไหมนะครับเนาะ82เมื่อวานสังเกตดีนะครับ82เอาหลักหน่วยนะครับมาออกหลัก นี้นะครับ ผมเอาหลักหน่วยล่างมาออกหน่วยบนนะครับวันนี้ก็จะเจาะได้อยู่ที่1นะครับไม่งงนะครับผมพี่น้องไม่งงกันนะ นี่นะครับผม ก็จะเจาะให้1นะครับ เด่น1ก็จะมี01นะครับ19นะครับ81แล้วก็41ตัวเด่นก็จะเป็น01แล้วก็19นะครับ81กับ1ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับผมวันนี้ก็จะให้77นะครับ44 11ตัวเด่นเราเลยนะครับผมสำหรับเบิ้ลนะครับ สำหรับ3ตัวรอบพิเศษนะครับได้773นะครับคือตัวเด่นนะครับ757ต้องลองนะครับผมวันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวปกติได้543นะครับตัวเด่นนะครับตัวรองก็141นะครับ สำหรับสุดท้าย VIP นะครับให้601นะครับตัวเด่นนะครับ ก็41 419นะครับผมคือตัวรองนะครับอย่าลืม601นะครับผมเนาะอาจจะมาบนนะครับ1นะครับผมเน้น1ในรอบนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับผมก็หวังว่าพี่น้องก็คงไม่งงกันนะครับผมพี่น้องก็ยกตัวอย่างนะครับนี่นะครับ เมื่อวานนะครับ282นะครับผมพี่น้องเราก็จะเอา82นะครับผมมาลงหลักหน่วยนะครับผมพี่น้องสังเกตดูนะครับ หลักหน่วยบนนะครับก็โอเคนะครับ ก็ระวัง1นะครับผมระวัง1กับ8ไว้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม นำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับใหม่ๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ